สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเทิงทั่วทั้งประเทศไทยนะครับผู้ติดตามอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวหรือทางทำงานอยู่แดนไกลนะครับมื้อนี้นะครับนัดก็ลงทุนปีนกกไม้ครับง้อยอยู่เทิงต้นไม้ครับขึ้นถ่ายมุมสูงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับอาณาจักรใหม่นะครับของร้านณัฐแทรกเตอร์ของเฮานะครับที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้แต่ก็เปิดแล้วครับแต่ยังเปิดบ่เป็นทางการปานใดนะครับก็เริ่มสต็อกนะครับสินค้าเข้านะครับอยู่นี่ก็จะครบจบนะครับในเรื่องอุปกรณ์ทางการเกษตรและก็อะไหล่รถไถมือสองอยู่กลางป่ามันจังซี่ล่ะครับพี่น้องจังมีสนามพื้นที่ได้ทดสอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับหรือพี่น้องทางใดนะครับที่ไกลไปไกลมานะครับอยากได้รถไถรถเกี่ยวอุปกรณ์ต่อพ่วงผานยกร่องผานขุดมันเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับต่างๆหรือว่าจะเป็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับต่อพ่วงรถไถเฮามีวางจำหน่ายครบวงจรเลยหมองนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับร้านใหม่ของผมนะครับอยู่ที่นะครับอำเภอวังสามหมอหมองเก้านี่แหละครับแต่ว่าเป็นสาขานอกอำเภอครับก่อนถึงตัวอำเภอเจ็ดกิโลนะครับหันไปเนี่ยก็จังรถแล่นไปนะครับมุมนี้ก็ที่เขาอำเภอวังสามหมอครับส่วนถ้าเป็นด้านหลังนะครับที่รถสิบล้อแล่นไปนี่ก็จะไปทางอำเภอศรีธาตุทางจังหวัดอุดรเฮานะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับหลังร้านนะครับยังบ่เสร็จดีปานใดนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถกับเฮานะครับสามารถเดินทางมาเบิงมาลองเบิงได้นะครับตอนนี้มีรถเกี่ยวครับ รุ่นน้อยๆก็เป็น ดี ซี สามสิบห้านะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้านะครับหรือว่ายันมาแปดสิบสอง จี วี ครับอ่าผู้ใดที่สนใจอยากได้รถกับเฮาไว้ใช้งานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้หรือรถไถเฮาก็สิมีตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับรุ่นใหญ่ก็ไปถึง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเฮาก็ส่งให้เด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเฮาก็ส่งให้แต่ว่าราคานี่คือราคาจบอยู่ในไทยนะครับบ่รวมราคาที่จะส่งฮอดลาวนะครับผู้ใดที่จะเอาข้ามลาวนะครับแน่นอนครับทุกคันจะต้องมีการเสียภาษีซื้อราคาในไทยได้บ่ได้ครับจบราคาในไทยก็ซื้อซ้ำคนไทยนี่แหละครับแต่ว่าคันเมื่อรถได้เอาส่งออกนอกบ่ว่าจะเป็นไทยเป็นกัมพูชาเป็นพม่านะครับก็ต้องเสียภาษีนะครับส่งออกและภาษีนำเข้าให้ถูกต้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องเข้าใจหม้องนี้นะครับบ่แม่นว่าเฮาซื้อรถไปแล้วนะครับจังสันจังซี่เออบ่อยากเสียภาษีเฮาก็ต้องเอาข้ามเองเด้อครับจังสันจังซี่นะครับ อยู่นี่ก็จะเป็นอาณาจักรย่อมๆนะครับเทิง เฮียนนะครับเฮียนก็จะอยู่เทิงๆครับอ่าร้านก็จะอยู่ทางใต้ครับก็จะเป็นอาณาจักรนะครับในพื้นที่ฝั่งนี้ก็จะสี่ไร่กว่าๆครับแล้วก็จะฝั่งตรงข้ามอีกสี่ไร่กว่าๆครับมีพื้นที่ ให้ลูกค้าได้ทดสอบแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับที่สร้างพร้อมกันกับร้านนี่แหละครับแล้วก็จะมีบ้านพักคนงานครับพาเบิงบรรยากาศต่างๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับก็แวะเวียนมากินน้ำมาแวะกินกาแฟก่อนเด้อสนใจนะครับอยากได้รถไถมือสองกับเฮาก็มาเบิงนะครับมาลองเบิงครับอาณาจักรของเฮานะครับหมองนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังเป็นส่วนต่อเติมนะครับต่างๆนะครับ พา บินง่อยเบิงครับเบิงบรรยากาศร้านครับผมถ่ายคลิป เป็นมุมสูงครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงครับ ทางก็จะเป็นทางสองเลนสวนกันครับท้องไร่ท้องนาวิวภูเขาครับข้างๆก็จะเป็นป่ามันนะครับ